สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับช่วงนี้ คือโซลาร์เซลล์นะครับแผ่นที่ได้มา300ตอนนี้วันนี้เราจะทำโซลาร์เซลล์แล้วก็ติดใน บ่อน้ำบาดาลนะครับซึ่งเจาะไว้เนี่ย45 เมตรนะครับแล้วก็จะใช้ submerse ขนาด 750 วัตต์นะครับเป็นตัว สูบน้ำเพื่อที่จะเอามาทำการเกษตรนะครับในแปลงซึ่งตอนนี้ปลูกมะพร้าวไว้แล้วนะครับรอบที่นาแล้วก็ทำคูทำหนองทำเลี้ยงปลาไว้ด้วยส่วนหนึ่ง ต่อแผง แบบอนุกรมนะ อันนี้เป็นที่น่าพอใจก็คือออกมาเต็มท่อนะครับ